สวัสดีครับ โปรแกรม pqBot Game Luna Rush เวอร์ชัน1.0 นะครับ คลิปนี้นะครับจะมาโชว์การทำงานของบอทก่อนนะครับ บอทตัวนี้ตั้งความละเอียดอยู่ที่ low เลยนะครับ เพื่อที่จะไม่กินสเปคเครื่องนะครับ แล้วก็ ย่อจอที่ 50% นะครับมาเริ่มกันที่หน้าหลักเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดบอทเลยนะ บอทตัวนี้ไม่มีฟังก์ชัน delay ไม่มี speed ให้ปรับเหมือนบอทบอมคริปโตนะครับ ตัวบอทจะเช็คสถานะตัวเกมให้อัตโนมัตินะครับว่ามันพร้อมที่จะไปขั้นตอนต่อไปหรือยัง มันพร้อมที่จะคลิกหรือยังนะครับกันบั๊กที่เราเจอกันในทุกวันนี้ของบอมคริปโตนะครับ เวลาเซิร์ฟเวอร์หน่วง เวลาคอมกระตุกนะครับ บอทมันก็จะจัดการตัวเองได้นะครับผม ดูสถานะบอทนะครับ ชนะเปิดกล่องรางวัลนะครับ เข้าหน้าเลือกฮีโร่ปุ๊บพลังงานหมด นี่นะครับ มันก็จะขึ้นไม่พร้อมไม่พร้อมไม่พร้อมฮีโร่ไม่พร้อมลุยนะครับ ผมกด Escape เพื่อ pause บอทก่อนนะ ทีนี้นะครับ ตอนนี้บอท support ก็คือ 1-3 ตัวนะฮีโร่1-3 ตัว ถ้าเกิน 3 ตัว ต่อไปมันจะสลับตัวที่พร้อมลงมาทำงานให้นะครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ซื้อตัวเพิ่ม เพราะว่าราคามันยังไม่คงตัวนะ ผมยังไม่กล้าเข้า เพราะฉะนั้นตอนนี้ใช้ 3 ตัวนะครับ 1-3 ตัว ตอนนี้ใช้ได้นะครับ เปิดแล้วก็ทิ้งไปเลยนะครับ มันจะจัดการให้เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้พลังงานมันหมดนะ ผมขยายดูนะ เห็นไหม พลังงานมันหมดทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ อนาคตมีมาแน่นอนครับ ในส่วนของสลับฮีโร่ลงมา สลับตำแหน่งกันลงมาเล่นนะครับผมในเวอร์ชัน1.0 ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาปล่อยตัว test ให้นะครับ ทุกคนในกลุ่ม PQ Bot นะครับ ในกลุ่ม Facebook PQ Bot นะ ไปตามกันในกลุ่ม Facebook นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ